K S K S K S. Are you ready? Gang, gang, gangster, here comes the baby. Gang, gang, gangster, you will surrender. Gang, gang, gangster, here comes the monster. กูจะมาเต้นสู้ของกูแทนหมดตู้กูไม่ปัดกูพร้อมสักแกกูไม่มีถอยจะต่อคิวจะเรียงคิวใจเย็นหน่อยกูพร้อมลั่นกูพร้อมไล่ได้ทุกตัวในทุกเกม
คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
เอาไปบอกนะว่า
ถ้าเรารวมได้20คนตามในวอลน่าจะเยอะกว่าใช่ปะติดคุกกดวอลให้หน่อยได้ปะ
โอ้ในเอ้ยในวอคนที่อยู่ในเมืองมึงทำอะไรอยู่ไหม
เอ้ยคนในคุกกดวอลให้หน่อยเดี๋ยวคนในคุก
หมดแล้วเนี่ย
เยอะมากเยอะมากเกือบ20อ่ะในคุกเกือบเราเกือบ20เลย
เกือบ20ใช่ไหมไอ้เหี้ยงั้นต้องหนีนะ
ไอ้สัตว์เยอะมาก
ไม่กระโดดไว้พี่หมีกระโดดไว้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 
ไม่มึงฝากป้าออกมาแล้วใช่ไหมป้า
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ป้าหนึ่งป้าเฟอร์ขาวนะป้าเดี๋ยวหนูไปจ่อ
2 นาที2 นาที
เราขึ้นนะ
พี่บูต้องยื้อพี่บูต้องยื้อ
ยื้อ2 นาทีกู
ต้องรอคนในคุกว่ะพี่ต้องรอคนในคุกอ่ะ
ป้าเฟอร์ขาวป้า
แป๊บนึง
บูหลังไม่บูผมว่าตอนนี้ตีตำรวจแม่งต้องตีแบบตำรวจเหลือสัก10 กว่าเกือบ20ถ้าตีเนี่ยไม่ไหวเว้ยกระบองอย่างที่มันบอก50 damage
ขึ้นมาขึ้นมา
เห็นไหม
ยื้อไหวปะถ้ายื้อไหว
เออ
กระบองมันมีปืนก็รู้
เออมันไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่าปืนเราก็ไม่มีถูกไหมล่ะ
เพื่อนค่อยๆทยอยออกแล้วเฮ้ยโหลมารวมหน้าคุกดิมารวมอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ
เฮ้ยป้าตายนะเฮ้ยป้าปูตาย
พี่จะคนวุ่นวาย
ฮัลโหลถ้าเราออกไปนี่เราโดนตัวปะแต่ผมว่าเราไม่เสียเปรียบนะคนมันน้อยหน่อยนะ
เฮ้ยฮัลโหล
ไม่เชื่อฉายไว้น้อง
พร้อมยัง
ลุงตีลุงเอา
ลั่นไหม
ยังเฮ้ยแป๊บนึง
โอเค
2 นาทีอ่ะ
เใช้วอลกันเลยนะ
เล่นเลยไปเล่นก่อน
หนูพี่ผมตื่นเต้นปวดฉี่เดี๋ยวไปฉี่แป๊บ
พร้อมยัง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 
พร้อมแล้วสู้
เดี๋ยวถ้าพลาดมานะกูบอกเลยนะ
ตาละสองตาละสาม
อะไรไม่ได้เลย
ได้มึงเชื่อกูดีออกไปทีละคนออกไปทีละคน
ไวอ่ะก็เล่นแบบคนปกติอ่ะพี่เล่นแบบปกติเลยชิวๆเลย
เราไม่มีรถด้วยนะ
เออไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมพี่ออกไปใครเบิกรถได้เบิกโอเคไหม
กูว่าสิ่งแรกอ่ะมึงไฟเพื่อนปุ๊บแล้วมึงหยิบศพไปพาว
ใช่ใช่ใช่ต้องหยิบศพก่อน
ศพเพื่อนมาทิ้งตรงข้างกันนี่นะไอ้ปั๊มแดง
ฟังเพื่อนนะ
ข้างข้าง
มา
ปั๊มแดงก็คือวิ่งออกไปซ้ายมือ
ไหวแล้วเพื่อนบอกไหวแล้ว
นาทีนึงรวมแบบว่าเวิร์ออฟเชสป่ะอุ้มไปเลย
เนี่ยเพื่อนบอกไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยว19
ออกไป
แต่รอบหน้าฟังหน่อยนะขอร้องเลยมันจะเสีย timing ไป
กูพูดแล้วอย่าตี
มันสั่งกันมั่วมันช่างไม่เถอะ
ผมตามพี่บูกลับมาได้นะ
มันไม่คุ้มอ่ะถ้าเราพลาดมาไงลุง
ตอนนี้แหละจะเป็นวีรบุรุษหรือจะเป็นคนโดนด้วยห่อเนี่ย
ก็ถอนจอ
เดี๋ยวเหลือ1 นาทีอ่ะเหลือกี่นาที
โอ้ชีเดียวเหลือ1 นาที
2 นาที
ไหวพี่มันตายเยอะมันตายเยอะ
อะไรวะกูออกมาไอ้เหี้ยไม่มีคุยเลยเลย ไอ้เหี้ยออกเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องห่วงในคุกข้างนอกไหวชิว
ไหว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 สู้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 
ข้างนอกไหวชิวจัด
มาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยกูกำลังจะออกไปแล้วคนเราอย่างน้อยไหวได้ไงวะ
เออไหวชิวเฉยเลย
กี่คนอ่ะบอส
เฮ้ยมึงเอาศพมาขึ้นรถกูได้นะมันเกินเนี่ยเบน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 ขึ้นเบนขึ้นเบนครับเฮ้ยมีศพเอาขึ้นเบนมีศพเอาขึ้นเบนได้
รถฟังดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนเราออกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาศพขึ้นเบนได้เออขึ้นมาก่อน
แก๊งกา
อีกหนึ่ง
แก๊งกา
คน
ไอ้แก๊งกา
หรอเอาศพมาหน่อยว่างหนึ่งเอาศพมาหน่อยว่างหนึ่ง
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
ไม่ต้องแล้ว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 
เฮ้ยลุงกักในไฟไหม
กักเลยกักกลางไฟเนี่ย
กักเลยกักเลยมาลงมาดิ
กักกลางไฟกักกลางไฟมาที่ลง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 
กูมา
กักกลางไฟ
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ย
ว้าว เท่าไหร่ก็ไม่พอ ไปรวมกลางไฟ
นะบอกเพื่อนชุบกันเยอะนะ
รวมกลางไฟครับมารวมกลางไฟเลยมารวมกลางไฟเอาศพ
คุยฟอร์มจะกักหน้าคุกไอ้คุยเล่นก็กากไอ้เหี้ย
ตายเอง
มากากลางไฟกากลางไฟ
ไอ้เหี้ยเล่นโคตร
ไอ้เหี้ยมึงยังกากเลย
ที่แพ้
โคตรกากเลยโคตรกากเลยมึงแม่ง
ไม่เปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยต่อมาแล้ว
บอสบอส
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โง่ชิบหายไอ้เหี้ยแล้วเล่นอย่างควายนะกูการันตีให้เลย
พอฟังบอส บอสมาบอสมาพูดเลย
เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่พวกมึงก็เล่นกันไปแต่มึงฟังก่อนดิ
มึงฟังลำแป๊บนึงดิ
ไอ้สัตว์รอยเชี่ยอะไรวะมึงจะพูดใต้กับคุยอะไรไอ้สัตว์
พี่หลำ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 ช่วยมาบัมหน่อยพี่หลำ
แป๊บแป๊บแป๊บ
กูไปเอาศพ
ไปทิ้งสองศพรอแป๊บรอแป๊บ
คันม่วงใช่ป่ะพี่คันม่วงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่หลำ
เจอปั๊ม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 ดิปั๊มดิปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อน
เล่นกันเงียบๆได้ไหม เล่นกันเงียบๆแล้ว
มาขึ้นรถกูมา
ไอ้คน
ใครไอ้ทอเหรอใครอ่ะหัวบูขึ้นมา พาไปเท้าได้ มีรถไหม
ไปแล้วครับลุงผมมากับพี่จอนพี่จอนหายอ่ะ
เสาใกล้ใกล้ใกล้เสาแรกอ่ะไอ้เสาเสาสาม
เพื่อนไปแค่นั้นไอ้เหี้ย
พี่มีใครมือว่างไหมพี่มาเอาศพหน่อย
โบดเขาโบดเขาหน้าโบดเลยเขาห้าโบดอ่ะแล้วมันคว่ำแล้วมันคว่ำ
ไปหน่อยเอาศพไปหน่อยกูเอาออกไปเยอะ
พี่ไอเบนม่วงนี่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ปั๊มปั๊มปั๊มเบนม่วงเบนม่วง
มันจะพังแล้ว
เขาคุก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 เบนม่วงเขาคุก
ฟังพี่จอยหน่อย
ไปใครไม่มีศพไป
ไปทางข้อหมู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 
ตามไม่ได้นะ
ดำมาด้วยนะพี่บีเอ็มดำมาด้วยนะหน้าคุก
ไม่ปล่อยไปเล่นกันได้พี่
ใครอ่ะเป็นขาวแม็กฟ้าใคร
ตังกวยตังกวย
ฮัลโหลปล่อยไหมไอเบนม่วงอ่ะไม่ต้องปล่อย
เจอเพื่อนนะ
ตังกวยถามเพื่อนก็ได้นะว่าใครจะอุ้มอ่ะ
ไอ้ตั้ม
มาเดี๋ยวว่าแม่ง
กวยไปให้โลนไป
กูในคุกก็ดีกูติดอยู่ในคุก
ใช่ใครว่างมาอุ้มไปไหมเน็ตผม
เจอเพื่อนนะพี่ผมเจอเพื่อน
โลนไงโลนไง
โหลมีใครไปรับมีใครไปรับพี่จอนไหม
พี่จอนอยู่ไหน
อยู่ในคุก
โลนไปหน้าคุกตังกวยอยู่หน้าคุกเน็ตไม่ดี
ในคุกไงวะพี่ในคุกยังไง
คุกอ่ะกูเหินเลย
อ๋อแล้วผมจะเหินออกได้ไหมถ้าผมเข้าไปนี่
เปิด
เฮ้ยเพื่อนโดนอุ้มนะ
มาแป๊บนึงอุ้มเร็วอุ้มช้าไม่รู้แต่เนี่ย7มึงต้องห่อได้แล้ว17มึงต้องห่อได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
อ๋อเลยก็ได้
มึงของในเรเบลปะ
ของอะไรอะลุง
ไอ้ที่ห่อ
มีครับมี
ไป
อยู่ในคุกใช่ปะ
เราต้องหน่วงว่ะเพราะเราไม่มีของขอโทษครับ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 
ขอโทษครับ
เอาไม้กูด้วยเลี้ยวเอาไม้กูด้วยเอาไม้กูด้วย
พี่เลี้ยวเอาไม้ผมด้วยพี่เลี้ยว
จอน
ฟังกูมีสองคนใครรถแรงเมาหน่อย
พี่จอนอยู่ไหนพี่จอนแล้วน่าขอใช้วอล
คุกในคุก
ตรงไหน
ได้แล้วห่อได้แล้ว
เออเสาสี่อ่ะ
ไม่เป็นไรใครมีห่อห่อไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครมีห่อห่อไปก่อนได้สั่งไปแล้ว มันห่อไปแล้วน่ะ
ออก
จะพยายามมันห่ออยู่แล้ว
ใครกับกูวะอันนี้ใครอ่ะ
ผมไม่อยากขี่รถอ่ะพี่เอารถ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อนมบุตรครับนมบุตร
นมบุตรนมบุตรห่อเลยห่อแม่งตรงนี้แหละแต่มึงเค้กกับกูจะเจอนะกูบอกก่อน
ไม่เป็นไรครับลุง
เฮ้ยนี่ไปกับใครอ่ะ
ไม่ต้องเล่นเกมรีบอะไรนะทุกคน
โอ้ยเฮียห่อสองเต็มเลยว่ะไอ้สัตว์
แต่เลยแก๊งมันอ่ะ
เฟอร์ใครอ่ะอยู่ตรงเจมอ่ะที่ไปไล่คิดเพื่อนปะ
หมุนอยู่ในคุกนะเพื่อน
มึงเห็นไหมรอเรา
พออยู่เลเวลนะมึงออกได้แล้วนะ
กูบอกมึงแล้ว
ห่อกันยัง
เราผู้โชคดีลุง
โอเคโอเค
กูบอกแล้วมันทุกเคสอ่ะมันเป็นแล้วมึงบอกมึงเชื่อกูยังเคสเนี้ยไอ้เหี้ยใครมากับกูคือแม่ง
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ฟังกูดิเขามา
ยังอยู่ใน
มันล็อกไว้แล้วลุงมันล็อกมง
มึงคิดดูเราห่อช้าสุดเคสห่อก่อนแม่งไม่ไปเอา
ไปลืมเลย
เออแล้วแบบ
เฉยเลย
พอเป็นเคสเราอ่ะเนี่ยมันเป็นเพราะกูจริงๆมันไม่จากใครหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ